สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์มาแบบ พูดคุยกันแบบเล่นๆเนาะว่า ถ้าเกิดว่าเราเลือกได้เนี่ย ถ้าเกิดว่าเลือกลิเบโร่ได้สามคนเนี่ย อยากให้ใครติดไปเล่นสนามสองกันบ้าง ซึ่งแน่นอนเลยค่ะว่าตำแหน่งลิเบโร่นั้นเป็นตำแหน่งที่สำคัญมากๆเลยในกีฬาวอลเลย์บอล หลายคนอาจจะไม่สนใจเท่ากับตัวตบเนาะ แต่ว่าถ้าเกมรับไม่เหนียวไม่แน่นเนี่ย บอกเลยว่าโอกาสชนะนี่ยากมากๆเลย ซึ่งลิเบโร่เนี่ยก็เป็นคนที่ทำหน้าที่หลักๆเลยก็คือ รับลูกเสิร์ฟ รับลูกตบ แล้วก็ช่วยประคองเกมรับให้ทีมเนี่ยเดินต่อไปได้แบบสวยๆ ถึงแม้ว่าลิเบโร่จะไม่ได้ตบทำคะแนนเอง แต่ว่าทุกแต้มที่ได้มาเนี่ย เบื้องหลังมันก็คือความพยายามของลิเบโร่เลยนะคะ บางทีลิเบโร่เนี่ยก็เหมือนกับแบบว่า ฮีโร่เงียบเนาะ เหมือนกับผู้ปิดทองหลังพระ ที่หลายคนก็อาจจะไม่ค่อยพูดถึงสักเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีลิเบโร่เนี่ย เกมรับก็เหมือนกับบ้านที่แบบ ไม่มีเสา ซึ่งมันจะพังได้ง่ายมากๆ ซึ่งแน่นอนเลยค่ะว่าตำแหน่งลิเบโร่เนี่ย ต้องมีใจที่แบบนิ่งมากๆ ต้องอ่านเกมให้ขาด รู้ว่าเพื่อนจะเล่นยังไง ต้องพร้อมวิ่ง วิ่ง วิ่งไม่หยุด เพื่อเซฟบอลให้ได้ พูดง่ายๆก็คือ ถ้าลิเบโร่ทำหน้าที่ได้ดี ทีมก็เล่นสบายใจขึ้นเยอะ เพราะรู้ว่าเรามีคนคอยรับ คอยเซฟที่เหนียวแน่น ดังนั้นถ้าเกิดว่าเลือกได้สามคนที่จะไปเล่นในสนามที่สองเนี่ย ทุกคนคิดว่าอยากให้ใครไปบ้างคะ อันนี้คือเรามาเลือกกันแบบเล่นๆเนาะ มาวิเคราะห์มาคอมเมนต์เลือกกันแบบเล่นๆค่ะ ว่าอยากให้ใครไปบ้าง เพราะว่าอะไรยังไง ซึ่งแน่นอนแหละค่ะว่าหน้าที่ที่เลือกเนี่ย ก็ต้องเป็นหน้าที่ของโค้ชอยู่แล้วเนาะ ก็ต้องเป็นโค้ชออสอยู่แล้วเนาะที่เป็นคนเลือก แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยเรามาวิเคราะห์กันเล่นๆดูค่ะสำหรับสนามแรกนะคะ สามคนที่ได้ไปเล่นในตำแหน่งลิเบโร่เนี่ย ก็คือปิยนุชแป้นน้อย น้องแบมจิรภานาหัวหนอง แล้วก็น้องเอยกัญญรัตน์คำวงค่ะ ถ้าพูดถึงการลงสนามในสามนัดแรกเนี่ย จะเห็นว่าปิยนุชกับน้องแบมจิรภานั้นได้ลงทำหน้าที่เป็นตัวรับอิสระ สองคนนี้ก็ถือว่าทำหน้าที่กันได้ดีนะคะ ส่วนน้องเอยกัญญรัตน์เนี่ย น้องก็ไม่ได้ลงเล่นในสามเกมแรกนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าจำไม่ผิดนะ เหมือนน้องจะบอกว่าเอ่อเหมือน เหมือน เหมือนขาพลิก ในระหว่างการฝึกซ้อมก็เลยทำให้ไม่ได้ลงเล่นในสามเกมแรก แต่ว่าก็ถือว่าโชคดีนะคะ ที่น้องนั้นก็ฟื้นตัวได้ทันเนาะ แล้วก็ได้ลงเล่นในเกมสุดท้าย ในนัดที่เจอกับฝรั่งเศส ซึ่งเกมนั้นเนี่ย ก็ถือว่าน้องทำหน้าที่ได้ดีมากๆเลยนะคะ เกมรับของไทยในแมตช์นั้นเนี่ย ถือว่าเหนียวแน่นสุดๆไปเลย ทำให้ทีมชาติไทยของเรานั้น สามารถคว้าชัยชนะมาครองได้สำเร็จค่ะ ซึ่งบอกเลยว่าเป็นฟอร์มที่น่าประทับใจมากๆเลย และแอดเองก็คิดว่าในสนามที่สองเนี่ย น้องเอ๋ยก็น่าจะติดไปเล่นต่อ ซึ่งแอดก็อยากเห็นน้องเนี่ยได้รับโอกาสเพิ่มขึ้น เพราะน้องก็แสดงให้เห็นแล้วนะว่าน้องนั้นก็แบบพร้อมแล้วก็ทำได้ดีจริงๆ แล้วทุกท่านล่ะคะ คิดยังไงกับน้องเอ๋ย อยากให้น้องติดไปเล่นสนามสองหรือเปล่า มาพูดถึงทางด้านปิยนุชแป้นน้อยกันบ้างค่ะ ซึ่งปิยนุชเนี่ยก็เป็นลิเบโร่ผู้มากประสบการณ์ของไทยเนาะ ซึ่งแอดมองว่าปิยนุชเนี่ยก็น่าจะติดไปเล่นทุกสนามเลยล่ะค่ะ ทีนี้ที่น่าสนใจก็คือ ระหว่างน้องแบมกับน้องอิงเนี่ย ไม่ใช่ว่าแอดไม่ชอบใครอะไรยังไงนะคะ แต่ว่าถ้ามองในมุมแอดเนี่ย แอดก็แอบเชียร์น้องอิงอยู่เหมือนกันนะคะ ถึงแม้ว่าน้องอิงจะตัวเล็กแต่ว่า น้องก็คล่องแคล่วว่องไวมากๆเลย เร็วมากๆด้วยค่ะ แถมยังเล่นบอลได้แบบครบเครื่อง ขุดบอล เซฟบอล รองบอล คือแบบความเหนียวของน้องเนี่ย ถ้าไม่เหนียวจริง คงไม่ได้รับฉายาโคจิมะเมืองไทยแน่นอนค่ะ และในสนามที่สองนี้ เราก็จะเจอกับทีมชาติญี่ปุ่นด้วย ซึ่งแนทเองก็แอบหวังอยากจะเห็นโคจิมะเมืองไทยกับโคจิมะญี่ปุ่นเนี่ยได้เจอกันในสนาม น่าจะเป็นแมตช์ที่สนุกและก็น่าติดตามมากเลยทีเดียวละค่ะ ส่วนโอกาสของน้องอิงในสนามที่สองนั้น แอดก็อยากให้น้องเนี่ย ได้ไปสักสนามเพื่อที่จะได้แบบไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์เพิ่ม น้องน่าจะทำได้ดีแล้วก็น่าจะช่วยทีมได้เยอะ ในส่วนของน้องแบมจิดาภานะคะ สนามแรกนั้นน้องก็ได้รับโอกาสลงสนามเนาะ แต่ว่าสำหรับสนามที่สองนี้ แอดก็เลยแอบเชียร์น้องอิงมากกว่า แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าแอดไม่ชอบน้องแบมหรือว่าอะไรนะคะ แอดชอบทั้งคู่เลย แต่แค่อยากให้น้องอิงนั้นได้รับโอกาสบ้าง แล้วก็อยากจะเห็นโคจิมะเมืองไทยกับโคจิมะญี่ปุ่นเนี่ยดวลกันสักครั้งหนึ่งค่ะ แล้วทุกท่านล่ะคะ ถ้าให้เลือกลิเบโร่สามคนในสนามที่สองเนี่ย อยากจะเห็นใครบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์มาแชร์กันหน่อยนะคะ ในส่วนของแอดนะ ถ้าเกิดว่าให้เลือกจริงๆเนี่ย ก็คงจะให้ปิยนุชติดไปแน่นอน ส่วนอีกสองคนนะคะ ก็แอบเชียร์น้องอิงอยู่เหมือนกัน แล้วก็อยากให้น้องเอ๋ยไปด้วยเพราะว่าฟอร์มดีมากๆ ส่วนทุกท่านแอบเชียร์ใครบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์เมาท์มอยกันด้านล่างได้เลยนะคะ เอาละค่ะ สุดท้ายนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังจนจบ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะคะ ไว้พบเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ